แม่ทางวินเขาแม่แม่
ถ้าเหี่ยวเป็นกินข้าวสร้างกินข้าวเนาะ โอ้ยถ่ายเดี๋ยวถ่ายข้างนอกก่อน นี่บ้านพี่สาวคนโต นี่นะคะ คุณพ่อเจ้าของบ้านนะคะ คุณลุงทีนะคะ โอ้ย location หมดสวย เขากำลังก่อสร้างอยู่นะคะ นี่นะคะ คุณพ่อเจ้าของบ้านนะคะ บ้านหลังสวยงาม ดีใจว่าได้บ้านหลังสวย ดีใจค่ะผู้ใดเฮ็ดให้ ไอ้แจ็คเฮ็ดให้บ่เฮ้ยได้อยู่บ้านสวยๆอีหลีเด้สวยทาสีสีงามกว่านี้อีกเด้เนาะ ออกให้เฮ็ดระเบียงมองนี้มองนี้ ขึ้นไปนั่งตากอากาศสั่นร้อยนี่แม่ นี่คุณพ่อนะคะ เจ้าของบ้านนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ คือบ่เลื่อนนะคือบ่เลื่อน <coughs> บ่เลื่อนบ่ อ๋อ อ๋อพอแล้วมักไปดูอาคารธกสมาแล้วมักนะคะ จะเอาประตูแบบนั้น อ๋อที่เฮ็ดพักเขาไว้สิวะอ๋อ อ๋อเจี๊ยบแบบนั้นเลยป่ะ ป้ารสนิยมดีเด้นี่ค่ะคักคักคัก <coughs> อ๋อ อันนี้ก็ใส่กระจกด้วยเฉยๆเนาะ <coughs> นี่ก็เป็นรั้วนะคะ ตอนนี้อยู่ในระหว่างก่อสร้าง <coughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่เจ้าของบ้านนะคะ คุณแม่เจ้าของบ้านนะคะ คุณพี่สาวคนโตอันนั้นเฮ็ดนี่ยังค่ะ
เก็บแอปเปิลมะม่วง
เหรอสายต่อยให้เบิงเนี่ย
ท่านเห็นแล้วอยู่
<laughs> ต่อยให้เบิงเนี่ยค่ะ
ตังเงาต่อยมะม่วง
คือบอกเอาตะกร้อคะ อันนี้ก็ได้เหมือนกันบอก
ก็มันต้องมีแต่ก็มันต้องไปตลาด
ฟ้าต่อยให้เบิงเนี่ยสิถ่ายคลิปอยู่นี่ นี่นะคะ บ้านพี่สาวคนโตของเมย์นะคะ สายเพื่อนกำลังจะต่อยมะม่วงนะคะ มะม่วงโชคอนันต์ ดกมากดกไม้ ดูนะคะพี่น้อง ได้ทีละลูกดิ อ๋อ อันใดเหลืองๆก็คือว่าต่อยลงมาบอก นะคะ นอกนั้นก็ปลูกไว้ประดับงั้นๆนะคะพี่น้อง ดกมากดกไม้ นี่ก็คือคุณพี่สาวคนโตของเมย์นะคะ บ้านเขากำลังก่อสร้างอยู่นะคะพี่น้องนี่ก็เป็นประตูเนาะ เป็นศาลานะคะ ที่เราบริจาค ที่ดินให้รัฐนะคะ นี่นะคะสไลด์หลังคาต่างระดับ1 2 3โอ้โห ตัวบนชั้นบนนั้นเป็นโครงสร้างเดิม นี่เป็นโครงสร้างใหม่ เอาเพิ่นคือบ่เจาะหน้าต่างทางนี้จักอัน บ่ บ่ใส่บ่ <coughs>
ใส่
อ๋อ
ของ ด้าน เอาลงไปแล้วว่า ใส่ ของได้
อ๋อใส่โชว์ส่วนบ่ สว่างสวัยมากเมื่อก่อนนี้ดู เนาะเล็กกว่าเพื่อนนะแบบนี้แล้วโหฐาน นี่ก็เรือนครัวบ่ป้าตรงนี้ ห้องครัวนะคะห้องแคนที่เมย์มาถ่ายเมื่อวาน เตี้ยๆนะคะเตี้ยๆนั้นก็เป็นต้นมะพร้าวนะคะ หลังคาไม่ใช่สีแดงนะคะนี่ขึ้นสนิมใช่ไหม <laughs> หลังคาไม่ใช่สีแดงนะคะมันขึ้นสนิมค่ะอันนี้ก็ตัวนะคะเรือนของบ่าวแจ็คนะคะโสดซิงๆอยู่นะเนี่ย มาสมัครเด้อผู้ใด นี่นะคะบ้านบ่าวแจ๊คนะโสดซิงๆนะคะพี่น้อง <laughs> สร้างบ้านราคา
ไผสิหัวหลอกไปเนี่ยเนาะ
<laughs> ราคาเท่าไหร่ก่อนเนาะรวมแล้วราคาเท่าไหร่บ่าวแจ๊ค
ตา400,000
ร้านต้นๆเองนะคะนี่ก่อสร้างด้วยตัวเองเนาะ แล้วคุณพ่อเจ้าของบ้านนะคะคุมงานอย่างใกล้ชิดนะคะโอ้โห อันนี้ก็คุณพี่สาวคนโตของเมย์นะคะ ภูมิใจนำเสนอหันหน้ามาแม่คุณพี่
อืม
นี่คุณแม่เจ้าของบ้านนะคะหน้าเหมือนเมย์ไหมเหมือน นั้นคุณพ่อเขานะคะ เมย์ก็ชอบมันสวยอยู่เนาะเมื่อก่อนไม่สวยเท่าไหร่เนาะป้าพอมาทำชั้นล่างขึ้นมาแล้วสวยเลย บอกให้ทำชั้นตรงนั้นเป็นชั้นลอยตากอากาศนะคะไม่ทำ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เนาะเดี๋ยวทาสีเสร็จแล้วจะมาดูอีกทีหนึ่งเนาะอัปเดตนะคะตอนนี้ยังไม่ได้ทาสีเลยทาสีรองพื้นไปนี่ล้อเหรอเด้เนาะ
ลองแล้วลองแล้ว
โอ้นี่คุณพ่อภูมิใจนำเหนือมากค่ะนั่งยิ้มตั้งแต่บ้านยังไม่เสร็จ อันนั้นเป็นโครงสร้างเดิมของบ้านนะคะ
ตัวหน้าต่างตั้งใจ
ใส่หน้าต่างแล้วสวยกิ๊กเลย <coughs>